เรื่องใหญ่มาแล้วครับ ในขณะที่ทุกคนกำลังเมามันกับตลาดหุ้นที่พุ่งทะยานไม่หยุดจากข่าวดีเรื่อง Big Beautiful Bills ที่รัฐบาลสหรัฐอัดฉีดเงินเข้าระบบ เบื้องหลังฉากหน้าสวยหรูนี้ มีการเคลื่อนไหวที่น่าขนลุกเกิดขึ้นครับ ผู้เล่นรายใหญ่ที่สุดในเกมการเงินโลก ทั้งมหาเศรษฐีและธนาคารกลางของประเทศมหาอำนาจกำลังแอบทิ้งเงินดอลลาร์ แล้วย้ายเงินไปซุกไว้ในสินทรัพย์ที่คนส่วนใหญ่กำลังมองข้าม และนี่อาจเป็นสัญญาณเตือนภัยครั้งสุดท้ายก่อนพายุลูกใหญ่จะมา เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาแฉให้ฟังครับว่าทำไมคนฉลาดถึงรีบซื้อทองคำตอนนี้
เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห รอพอบอกว่าไปไกลฮะ อยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ดอลลาร์นะครับ คืออีกประมาณ ห้า เท่า
บริษัทที่เป็นมหาชนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาเอาเงินมาซื้อบิตคอยน์ไงตอนนี้มีมากกว่า หกสิบ บริษัท ทีนี้ถ้าเราไปดูเนี่ยวาฬใหม่จริงๆเริ่มสะสมกลางปีนี้เอง
คาดกันว่าต่อจากนี้เนี่ยนะจะเป็นขาขึ้นนะครับ โซน่าเนี่ยน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าทาง Ethereum ต่อทั้งปีหน้าเลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Economic Live ที่จะมาพูดถึงการเงินและเศรษฐกิจ พบกับผมสันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่สวนกระแสความเชื่อของคนส่วนใหญ่ครับ แต่เป็นสิ่งที่ผู้เล่นรายใหญ่กำลังทำกันอย่างเงียบๆเลย เพื่อนๆครับ ตอนนี้บรรยากาศการลงทุนมันช่างหอมหวานเหลือเกินใช่ไหมครับ ตลาดหุ้นทั่วโลก โดยเฉพาะในอเมริกาเนี่ยวิ่งทำจุดสูงสุดใหม่กันเป็นว่าเล่นเลย หลายคนบอกว่านี่คือสัญญาณของเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง เฟดสามารถคุมเงินเฟ้อได้โดยไม่เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย หรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า soft landing ได้สำเร็จ แถมรัฐบาลสหรัฐยังอัดฉีดเงินมหาศาลผ่านกฎหมายหลายฉบับ ที่ผมขอเรียกรวมๆว่า Big Beautiful Bills ไม่ว่าจะเป็น Chips Act ไอ อาร์ เอ หรือ Infrastructure Act ซึ่งรวมๆกันแล้วมีเม็ดเงินกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ ที่ส่วนใหญ่ยังไม่ได้ถูกใช้ด้วยซ้ำนะครับ มันคือคลื่นยักษ์ทางการเงินที่รอซัดเข้าตลาดอยู่นะครับ พอสถานการณ์เป็นแบบนี้ตามตำราการเงินเป๊ะๆเลยครับ เงินมันก็ต้องไหลออกจากสินทรัพย์ปลอดภัย ไปหาสินทรัพย์เสี่ยงที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่าสิครับ ถูกต้องไหมครับ ทองคำในฐานะหลุมหลบภัยชั้นดี ก็ควรจะถูกเทขาย ราคาก็ควรจะลงสิครับ นักลงทุนรายย่อยหลายคนก็คิดแบบนี้แหละครับ บางคนก็ขายทองคำออกมาแล้วไปเข้าหุ้น บางคนก็ลังเลไม่กล้าซื้อเพิ่ม เพราะกลัวว่าซื้อปุ๊บราคาร่วงปั๊บติดดอยกันไปยาวๆ แต่ มันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นครับ ถ้าทุกอย่างมันดีจริง ทำไมกลุ่มคนที่เข้าถึงข้อมูลวงในที่สุด รู้ลึกที่สุด และมีเงินมากที่สุดในโลก ถึงทำในสิ่งตรงกันข้ามกับเราเราท่านๆอย่างสิ้นเชิงล่ะครับ นี่คือคำถามสำคัญที่ผมจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ ระเบิดลูกที่ หนึ่ง จาก เอช เอส บี ซี ความลับของมหาเศรษฐี เพื่อนๆครับ ล่าสุดแบงก์ยักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่าง เอช เอส บี ซี เขาไปทำผลสำรวจที่ชื่อว่า Affluent Investor Snapshot สองพันยี่สิบห้า คือไปส่องพอร์ตการลงทุนระดับมหาเศรษฐีทั่วโลกกว่า หมื่น คน แล้วเจอเรื่องที่น่าตกใจมากครับ ข้อแรกเลยนะครับ ในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมา กลุ่มคนรวยเหล่านี้ เพิ่มสัดส่วนการถือครองทองคำในพอร์ตของตัวเองขึ้นกว่าเท่าตัว โอ้โห จากเดิมที่มีทองคำเฉลี่ยแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต ตอนนี้พวกเขาถือทองคำเฉลี่ยสูงถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วครับ นี่คือการเพิ่มขึ้นที่สูงที่สุดเมื่อเทียบกับสินทรัพย์ทุกประเภทนะครับ มันไม่ใช่การขยับเล็กๆ น้อยๆ แต่มันคือการย้ายเงินครั้งใหญ่ที่สะท้อนความเชื่อมั่นอย่างรุนแรง ยังไม่หมดครับ ข้อที่ สอง ผลสำรวจยังบอกอีกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนรวยเหล่านี้ หรือพูดง่ายๆก็คือครึ่งหนึ่งเลยนะครับ มีแผนที่จะซื้อทองคำเพิ่มอีกภายใน สิบสอง เดือนข้างหน้า นี่มันแสดงให้เห็นแล้วว่า เทรนด์นี้ยังไม่จบ แต่มันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นด้วยซ้ำนะครับ พวกเขามองไปข้างหน้าแล้ว และเห็นอะไรบางอย่างที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น แล้วคำถามคือทำไมทำไมพวกเขาถึงรีบขนเงินออกจากสินทรัพย์อื่น ๆ โดยเฉพาะเงินสดที่พวกเขาลดสัดส่วนลงไปเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเอามาซื้อทองคำ คำตอบที่ เอช เอส บี ซี วิเคราะห์ไว้มันน่าสนใจมากครับ หนึ่ง คือความเสี่ยงภูมิภาครัฐศาสตร์โลก หรือ geopolitical risk พวกเขามองว่าสงครามการค้า ความขัดแย้งระหว่างประเทศ มันไม่ใช่เรื่องชั่วคราว แต่มันคือสภาวะปกติแบบใหม่ของโลก หรือ New Normal ที่จะอยู่กับเราไปอีกนาน สอง คือความกังวลเรื่องหนี้สาธารณะของรัฐบาล โดยเฉพาะหนี้ของสหรัฐที่ดูเหมือนจะควบคุมไม่ได้หรือ out of control อย่างที่ศาสตราจารย์เคนโรกอฟแห่งฮาร์วาร์ดเคยเตือนเอาไว้ครับ การพิมพ์เงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแบบไม่ลืมหูลืมตา มันคือการลดค่าเงินดอลลาร์ในระยะยาวอย่างแน่นอน และ สาม คือการมองหาสินทรัพย์ที่ไม่มีความเสี่ยงจากคู่สัญญา หรือ no counterparty risk ในโลกที่สินทรัพย์ทางการเงินมันเปราะบาง หุ้นกู้ก็อาจจะเบี้ยวหนี้ได้ เงินฝากในแบงก์ก็อาจจะมีปัญหาได้ แต่ทองคำแท่งที่อยู่ในมือคุณ มันคือของคุณร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครสามารถพิมพ์เพิ่มได้ ไม่มีใครสามารถอายัดได้ถ้ามันอยู่ในที่ของเรา นี่คือการซื้อประกันให้กับความมั่งคั่งของตัวเองครับ ระเบิดลูกที่ สอง ปฏิวัติเงียบ พันธมิตรธนาคารกลาง เพื่อนๆคิดว่าเรื่องของมหาเศรษฐีมันใหญ่แล้วใช่ไหมครับ นั่นมันแค่ระดับบุคคลนะครับ ที่น่าตกใจและสำคัญกว่านั้น คือสิ่งที่เกิดขึ้นในระดับประเทศครับ ตอนนี้ธนาคารกลางทั่วโลกกำลังทำสิ่งเดียวกันเป๊ะๆ แต่ในสเกลที่ใหญ่กว่ามหาศาลครับ ผมขอยกข้อมูลล่าสุดจาก World Gold Council หรือสภาทองคำโลกนะครับ ที่เขาไปทำแบบสำรวจธนาคารกลางทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบห้า มา ผลที่ได้มันช็อกวงการมากครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของธนาคารกลางที่ตอบแบบสำรวจ เชื่อว่าปริมาณทองคำสำรองของโลกจะเพิ่มขึ้นในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้า เพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับ เกือบจะเป็นเอกฉันท์ผู้บริหารเงินของโลกเห็นตรงกันหมดว่าเทรนด์การสะสมทองคำจะดำเนินต่อไป และนี่คือหมัดเด็ดครับ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ของธนาคารกลางเหล่านี้ คาดการณ์ว่าสัดส่วนของเงินดอลลาร์สหรัฐในทุนสำรองของพวกเขาจะลดลงในอีก ห้า ปีข้างหน้า นี่คือหลักฐานคาหนังคาเขาเลยนะครับ มันคือการประกาศสงครามเงียบต่อระบบเงินดอลลาร์ หรือที่เรียกกันว่า de-dollarization พวกเขากำลังบอกเราตรงๆเลยนะครับว่า เราไม่ไว้ใจดอลลาร์อีกต่อไป เราจะลดการพึ่งพามัน แล้วใครคือหัวราชบวนในปฏิบัติการครั้งนี้ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ พี่ใหญ่ของเราจีนนั่นเองครับ ธนาคารกลางจีนหรือ พี บี โอ ซี เดินหน้าซื้อทองคำเข้าคลังติดต่อกันเป็นเดือนที่ เจ็ด แล้วนะครับ พวกเขาไม่ได้ซื้อซื้อขายขายเก็งกำไรนะครับ แต่นี่คือการสะสมเชิงยุทธศาสตร์ นักวิเคราะห์จาก Goldman Sachs ประเมินว่า ถ้าจีนต้องการจะเพิ่มสัดส่วนทองคำในทุนสำรอง ให้เท่ากับค่าเฉลี่ยของโลกที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พวกเขาจะต้องซื้อทองคำในอัตรานี้ต่อไปอีกอย่างน้อย สาม ปี นี่คือแผนระยะยาวเพื่อท้าทายบัลลังก์ของเงินดอลลาร์โดยตรง
และมันไม่ใช่แค่จีนประเทศเดียวนะครับ ขบวนการนี้ใหญ่กว่าที่คิดมาก มีทั้งโปแลนด์ที่ซื้อหนักมาก ตุรกี อินเดีย คาซัคสถาน และอีกหลายประเทศในกลุ่มตลาดเกิดใหม่ พวกเขากำลังสร้างพันธมิตรเพื่อออกจากร่มเงาของดอลลาร์ครับ ระเบิดลูกที่ สาม เปิดแผลต้นตอ ระบบที่กำลังพังทลาย คำถามสุดท้ายคือทำไม ทำไมทั้งมหาเศรษฐีและธนาคารกลางทั่วโลกถึงพร้อมใจกันทำแบบนี้ คำตอบมันง่ายและเจ็บปวดมากครับ เพราะพวกเขามองเห็นสิ่งเดียวกัน นั่นคือระบบการเงินโลกที่ใช้เงินดอลลาร์เป็นศูนย์กลางกำลังป่วยหนักและใกล้จะพังทลายครับ ต้นตอของปัญหาทั้งหมดก็คือสหรัฐอเมริกาเองนั่นแหละครับ การใช้จ่ายเกินตัว การออกกฎหมายกระตุ้นเศรษฐกิจที่ใช้เงินจากอนาคต การสร้างหนี้สาธารณะที่พุ่งทะยานไม่หยุด มันมีทางออกทางเดียวเท่านั้น คือการลดค่าเงินของตัวเองลง หรือพูดง่ายๆ คือการพิมพ์เงินเพิ่มเพื่อจ่ายหนี้ ซึ่งมันก็คือการขโมยความมั่งคั่งจากทุกคนที่ถือเงินดอลลาร์ทั่วโลกนั่นเองครับ และมันไม่ใช่การคาดเดาของเราเองนะครับ ล่าสุดสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่อย่าง ยู บี เอส ก็เพิ่งออกมาตอกย้ำภาพนี้ให้ชัดขึ้นไปอีกครับ ยู บี เอส เขาฟันธงเลยว่าเงินดอลลาร์มีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าลงอีกในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้า ด้วยเหตุผลหลายอย่าง ทั้งเศรษฐกิจสหรัฐที่จะชะลอตัวลง ความกังวลเรื่องหนี้สินที่ควบคุมไม่ได้ และเทรนด์ของทั่วโลกที่พยายามจะกระจายความเสี่ยงออกจากเงินดอลลาร์ นี่คือเสียงยืนยันจากผู้เล่นในตลาดการเงินเองเลยนะครับว่า เรือที่ชื่อดอลลาร์กำลังมีรอยรั่วครับ และที่สำคัญที่สุด ฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ทุกคนตื่นตัวก็คือ ตอนที่สหรัฐและพันธมิตรตะวันตก ใช้ระบบการเงินเป็นอาวุธในการอายัดทุนสำรองของรัสเซียที่เป็นเงินดอลลาร์ เหตุการณ์นั้นมันเหมือนเสียงระฆังเตือนภัย ให้ทุกประเทศทั่วโลกได้ยินเลยว่า ตราบใดที่คุณยังฝากความมั่งคั่งของชาติไว้ในรูปของเงินดอลลาร์ คุณก็อาจจะโดนแบบเดียวกับรัสเซียได้ทุกเมื่อ ดังนั้นการที่ธนาคารกลางทั่วโลกแห่ซื้อทองคำแล้วขนกลับไปเก็บไว้ในประเทศตัวเอง มันคือการประกาศอิสรภาพทางการเงินครับ เพราะทองคำแท่งที่อยู่ในห้องมั่นคงของตัวเอง มันไม่มีใครสามารถมาอายัดหรือคว่ำบาตรได้ เห็นภาพหรือยังครับ ว่าทำไมตลาดหุ้นที่พุ่งขึ้นนั้น มันคือภาพลวงตา มันคือภาพสะท้อนของเงินกระดาษที่กำลังด้อยค่าลงต่างหากครับ ยิ่งรัฐบาลพิมพ์เงินมากระตุ้นตลาดหุ้นมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเป็นการเร่งให้คนฉลาดและประเทศต่างๆ ต้องรีบหนีออกจากเงินดอลลาร์ไปหาทองคำมากเท่านั้น เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนเลยครับว่า ทองคำในยุคนี้ไม่ใช่แค่สินทรัพย์ลงทุนเพื่อเก็งกำไรอีกต่อไป แต่มันคือบัตรลงคะแนนครับ มันคือการโหวตไม่ไว้วางใจต่อระบบเงินดอลลาร์ที่กำลังเสื่อมค่าลงทุกวันจากการพิมพ์เงินอย่างบ้าคลั่งของสหรัฐอเมริกา การที่คนรวยและธนาคารกลางทั่วโลกแห่กันซื้อทองคำไม่ใช่เพราะพวกเขามองว่าราคาทองจะขึ้น แต่พวกเขามองว่ามูลค่าของเงินกระดาษ โดยเฉพาะเงินดอลลาร์กำลังจะลงครับ นี่คือการเคลื่อนไหวเพื่ออธิปไตยทางการเงิน เพื่อเอาตัวรอดจากระบบที่กำลังเอาเปรียบคนทั้งโลก และเพื่อปกป้องความมั่งคั่งที่แท้จริงเอาไว้ครับ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน ผมขอสรุปทั้งหมดอีกครั้งใน หนึ่ง นาทีนะครับ หนึ่ง. อย่าให้ตลาดหุ้นที่กำลังขึ้นแรงหลอกตาคุณ เบื้องหลังความหอมหวานนั้น คือวิกฤตความเชื่อมั่นในเงินดอลลาร์ที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ สอง. แบงก์ยักษ์ใหญ่ เอช เอส บี ซี ออกมาแฉครับว่า กลุ่มมหาเศรษฐีทั่วโลกกำลังเทเงินสดทิ้ง แล้วย้ายไปซื้อทองคำเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัว และอีกครึ่งหนึ่งจ้องจะซื้อเพิ่มอีก เพราะพวกเขากลัวความไม่แน่นอนของโลก และกลัวค่าเงินดอลลาร์จะพัง สาม. เรื่องนี้ไม่ใช่แค่คนรวยนะครับ แต่เป็นระดับประเทศ ธนาคารกลางทั่วโลกนำโดยพี่ใหญ่จีนกำลังทำสงครามเงียบเพื่อลดการพึ่งพาดอลลาร์ หรือ de-dollarization โดยการกวานซื้อทองคำเข้าคลังเป็นตันๆ สภาทองคำโลกยืนยันว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของแบงก์ชาติทั่วโลก เชื่อว่าเทรนด์นี้จะดำเนินต่อไปครับ สี่. ต้นตอของปัญหาทั้งหมดก็คือสหรัฐเองนั่นแหละครับ การพิมพ์เงินมหาศาล การสร้างหนี้สินล้นพ้นตัว คือการทำลายค่าเงินดอลลาร์ด้วยมือของตัวเองทำให้ทุกคนที่รู้ทันต้องรีบหนีตายมาหาทองคำซึ่งเป็นเงินที่แท้จริงครับ ดังนั้นการซื้อทองคำในเวลานี้จึงไม่ใช่การเก็งกำไร แต่เป็นการเดินตามรอยเท้าของผู้เล่นรายใหญ่ เพื่อปกป้องความมั่งคั่งของคุณ จากระบบการเงินโลกที่กำลังส่งสัญญาณอันตรายครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด สันติคนนี้ต้องขออภัย พอดีผมเพิ่งมาทำงานใหม่ อาจจะพูดอะไรไม่ถูกใจ ขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา สันติจะนำไปปรับปรุงแก้ไขครับ ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดไลน์มาที่ ไลน์ แอท คิม property life วันนี้สันติมีโปรดีๆมาฝาก ใครสนใจสมัครสัมมนา แคปหน้าจอตอนนี้และบอกแอดมินว่า ขอโปรสันติมีส่วนลดให้พิเศษไปเลยครับ สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห รอพอบอกว่าไปไกลฮะ อยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ดอลลาร์นะครับ คืออีกประมาณ ห้า เท่า
บริษัทที่เป็นมหาชนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาเอาเงินมาซื้อบิตคอยน์ไงตอนนี้มีมากกว่า หกสิบ บริษัท ทีนี้ถ้าเราไปดูเนี่ยวาฬใหม่จริงๆเริ่มสะสมกลางปีนี้เอง
คาดกันว่าต่อจากนี้เนี่ยนะจะเป็นขาขึ้นนะครับ โซน่าเนี่ยน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าทาง Ethereum ต่อทั้งปีหน้าเลยครับ